สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูแกงบอนครับผม แกงบอนใส่หนังนะครับ หนังวันนี้เป็นหนังควายนะครับ เอาไปต้มมาเรียบร้อยนะครับ ต้มแบบเปื่อยๆเลยนะครับ บอนก็จะไปต้มมาแล้วนะครับ เรามาทำมือ แล้วนะครับ ผมมือละเอียดนะครับ ผมด้วยการตำนะครับ มีพริกแกงครับ ผมพริกแกงก็จะมีตะไคร้ครับพริก หอมเตียมหอมแดงนะครับ ใส่กะปิเล็กน้อย เกลือชูรสนะครับ เกลือฟังใส่นักแต่นะครับ เพราะอย่างงู้ครับ เพราะว่าเขาจะมีปลาทูเค็มแหมนะครับ ผม มีผักละนะครับหรือว่าชะอมนะครับ วันนี้เขาใส่ส้มยอดมะขามนะครับกลมกล่อมนะครับ ใส่มะเขือด้วยนะครับ มีผักแขครับผม ขาดบ่ได้นะครับมะเขือส้มนะครับ เดี๋ยวไปทำการแกงก่อนนะครับน้อ ทุกอย่างเราต้มสุกมาแล้วนะครับ หนังนะครับใช้เวลาหน่อยนะครับ ผมถ้าบ้านจะบ่เปื่อยนะครับ กลับไปแกงก่อนนะครับ ตั้งหม้อครับ เอาพริกแกงลงไปพัดนะครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ผมพริกแกงได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวจะใส่หนังแล้วครับ ใส่หนังลงไปครับคั่วให้เข้ากับเครื่องกันนะครับ ผม เนี่ยครับ หอมๆเลยนะครับบ่ต้องหีบต้องฮ้อนครับ ผมยิ่งเปื่อยยิ่งเหมาะครับ หนังเขาเปื่อยมาของแล้วนะครับ ผม เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ ผม ใส่มะเขือใส่บอนใส่มะเขือส้มลงไปพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้สุกเละๆพร้อมกันเลยนะครับ แกงไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆแกงบอนนะครับบ่ต้องใส่น้ำนักนะครับ ผมเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เขาใส่ปลาทูลงไปแล้วนะครับปลาทูที่เขาซับนะครับ ผม คนให้เข้ากันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ผมออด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 ไปเรื่อยๆครับ ลืมบอกไปนะครับเคล็ดลับความอร่อยนะครับ ใส่น้ำห้าลงไปครับผม อือหือไผ่ดีบ่ชอบบ่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ว่าผมชอบครับผม ครับผมแกงบอนของเขาได้ที่แล้วครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะครับ ใส่ผักทุกอย่างลงไปนะครับบ่ว่าจะเป็นใบมะขามนะครับผักละผักแขนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักซุปเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เสร็จแล้วโพดครับผม อือหือแกงบอนใส่หนังครับ เปื่อยๆแล้วครับ น่ากินมากครับผม ลองไปทำกันพอนะครับ แกงบอนใส่หนังครับผมลำๆเลยครับ มันเนอร์มากินด้วยกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ